กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวบ่ว่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมช่องของบ่าว KhamChoun Channel เนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChoun Channel เนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ อยู่ที่สยามพารากอนเนาะพี่น้อง ก็พอดีมี เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นขอมาเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าบ่าวคำจุนเพิ่นว่า ไปถ่ายบรรยากาศหน้าสยามพารากอนให้ชมแหน่เพิ่นว่า ว่าปัจจุบันนี้สวยงามบ่เนาะเพิ่นจัด ต้นคริสต์มาสเพื่อต้อนรับ ปีใหม่เนาะพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้เฮาก็มากับน้องตะวันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง นางเอกประจำช่องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สยามแล้วเนาะ บรรยากาศก็ คึกคื้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตกแต่งด้วยไฟแสงสีเนาะไฟ ดอกไม้หรือว่าต้นคริสต์มาสเนาะพี่น้อง แบบ สวยงามอลังการเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กับภายในหน้าห้างก็ จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
กินไม่ได้เลย อย่าหยุดที่จะฝันและลงมือทำค่ะมาสู้ไปด้วยกันนะคะ ภายนอกอาจจะดูเป็นองุ่นทั่วไป
ก็ พี่น้อง ก็สามารถ
ถ้าได้ลองเจนิสรับรอง
แวะมาเที่ยวมาชมได้เนาะพี่น้องเพิ่นแต่งข้างหน้าก็สวยงามอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเพิ่น ตกแต่งไว้เพื่อต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นคริสต์มาสเนาะพี่น้อง เฮาก็มาค่ำเนาะพี่น้องเนาะหลังเลิกงานคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งเวลามาเนาะพี่น้อง เพื่อ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบิ่งชมไปนำกันเนาะพี่น้อง จะพยายามเฮ็ดให้สุดความสามารถของเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องอดสาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็เบิ่งชมๆไปพร้อมพร้อมกันเนาะพี่น้อง นี่ภายในหน้าห้างเนาะพี่น้อง ระหว่างทางเข้าแต่กะคลิปนี้เราก็จะบ่ได้เข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรามีคลิปที่เราเข้าไปข้างในแล้วเนาะ กะพี่น้องก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เนาะพี่น้อง ตอนนั้นเรามากะมาถ่ายตอนกลางเว็นเนาะพี่น้องเนาะ เรามาถ่ายตอนกลางเว็นภายในห้างเลยไหม เข้าไปฮอดในห้างเลยเนาะ ก็สามารถเบิ่งย้อนหลังได้เนาะพี่น้อง ก็มีคลิปในช่องของเราอยู่เนาะ อันนี้ก็คือเรามาถ่ายกะเวลาประมาณสองทุ่มเนาะพี่น้อง เวลาประมาณสองทุ่มเนาะ กะมื้อนี้ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวหลายพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันตรงกับวันเสาร์เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะมีคนมาเที่ยวหลายเนาะพี่น้อง จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาชมหลายเนาะ หากท่านท่านผู้ชมพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถมาแวะมาชมได้เนาะ นั่ง BTS มาฮอดเลยเนาะ มาลงสถานีสยามเลย ถึงที่เลยเนาะพี่น้อง แป๊บเดียวนั่งรถก็ใช้เวลาอยู่ประมาณบ่เฮิงเนาะ บ่โดนปานใดเนาะพี่น้อง ภายในหน้าห้างจะมีน้ำพุเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะพี่น้องของห้างสยามพารากอนเนาะ จะมีน้ำพุกะเว้าแล้วเนาะพี่น้อง ห้างทุกห้างในเขตกทมก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปเนาะพี่น้อง อีกบางห้างก็งามคนละแบบ บางห้างก็งามคนละอย่างกันเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเราสองคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เราแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนแหน่เด้อ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮามามื้อนี้ก็คุ้มเนาะพี่น้องเนาะ มาเห็นความสวยความงาม ความอลังการของห้างเนาะพี่น้อง ความอลังการของสถานที่ที่เพิ่นตกแต่งต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้อง คิดสมาร์ทปีนี้เนาะ เค้าดาวน์ปีนี้ก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าถ้าฮอดปีปีใหม่สิ้นปีนี้เนาะพี่น้องสิคึกคื้นส่ำใดเนาะ ขนาดนี้เพิ่นยังแบบว่าจัดหรูหราอลังการแบบว่าจัดตกแต่งสวยงามเนาะ นี่น้องตะวันเพิ่นก็แบบมาเพิ่นก็หลงใหลกับความ <laughs> สวยความงามเนาะพี่น้องอืมก็ฝากพี่น้องกดติดตามเฮาได้เด้อพี่น้องเนาะ กดสั่นกระดิ่งไว้ในเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าได้พลาดคลิปของเฮาสองคนเนาะพี่น้อง พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุนกับน้องตะวันก็จะขอจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ คลิปหน้าเราจะไปถ่ายเซ็นทรัลเวิลด์ให้พี่น้องรับชมอีกเนาะ เพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นขอมาเนาะว่าไปถ่ายเซ็นทรัลเวิลด์ให้เบิ่งให้ชมแหน่เนาะพี่น้อง เราก็จะไปต่อเลยเนาะ เพราะว่าเรามาฮอดนี่แหล้วเนาะ คลิปที่สองเราก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้อง ฝากกดติดตาม ฝากพี่น้องรอชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมเนาะ ขอบคุณหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องที่ให้การเสียเวลาเข้ามารับชมช่องของเรากันเนาะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเนาะ